เอาแล้วเราขอกราบสวัสดีท่านแนะนำช่อง Tiewlod เช่นเคยกับ map ห้ามกดปุ่มนะผมในวันนี้เราก็ต้องแบบว่ามาเล่นกับมินิเกมห้ามกดปุ่มนะผม อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าห้ามตกนะทุกคนมา เราก็ต้องห้ามตกนะทุกคนโอ้โห อันนี้อะไรเนี่ย เดี๋ยว <laughs> อุ้ยจะตกแล้ว โอ้โห โอเค โอเคอยู่ เราต้องไปฝั่งนี้ใช่ไหม เอาทำไมเรา โอเคโอเคโอเค โอเค ห้ามตก โอ้โหเอาตกเรียบร้อย ทำไมมันนั่นเลยอ่ะ มันเหมือนจะนั่นนะ ไม่เป็นไร โอเค อันนี้ก็ยังเหลือคน ยังเหลือนี่นะ โอเค มา ห้ามตกนะทุกคน โอเคครับผม ไหนดูซิ โอเค สามผู้เล่นชนะนะสามผู้เล่นชนะ เดี๋ยวเรารอดูเลยนะว่ามินิเกมต่อไปจะเป็นอะไรนะทุกคน ต่อไปก็จะเป็นหลีกเลี่ยงเลเซอร์ อ้าว โอเค เราต้องหลีกเลี่ยงจากเลเซอร์นะทุกคน มา ตรงนี้ โอเค ต่อไปก็จะเป็นแบบตรงนี้ โอเค ตรงนี้ก็ต้องแบบว่า โอเค โอเค ต่อไปก็จะเป็นตรงนี้ โอเค แล้วก็จะเป็น อ่ะ เราอยู่ตรงนี้ โอเคครับผม หลีกเลี่ยงเลเซอร์นะผม แล้วก็ไปตรงนี้ โอเค เอ้า อ่ะ เหลืออยู่คนเดียวละ โอเคครับผม ทำไมแบบเมื่อกี้นี้ <laughs> น่าจะโดนนะฮะ โอเค ไม่เป็นไร เรา อันนี้เขายังนั่นอยู่นะ อ่ะ โอเค ต่อไปก็จะเป็น โอเค เราจะต้องอยู่ตรงนี้สินะ มา เราจะ อ๋อ กระโดดได้ทุกคน โอเค โอเค อ่ะ เราอยู่ตรงนี้ก่อนแล้วกัน โอเค อ่ะ กระโดดไปเรื่อยๆนะทุกคน กระโดดไปเรื่อยๆเลย เฮ้ย โอ้โห อ่ะ เราอยู่ตรงนี้ก่อน โอ้โห ไม่ได้แล้วทุกคน ไม่ได้แล้ว อ่ะ ต่อไปไหนดูซิว่าจะเป็นมินิเกมอะไร กระโดดข้ามเลเซอร์ โอเค อ่ะ เลเซอร์ โอเค ตรงนี้สินะ มา กระโดดตรงนี้ โอเคครับผม แล้วก็จะมีตรงไหนอีก เฮ้ย มันมา โอเค เดี๋ยวนะ อันนี้คืออะไรเนี่ย อย่างนี้ได้เลยเหรอ <laughs> เอางี้เลยเหรอ โอเค เรากระโดดดีกว่านะทุกคน เฮ้ย เอาโอ้โห โอ้โห อ่ะ อันนี้คืออะไรเนี่ย อย่างนี้ก็ได้เหรอ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห โอ้โห อ่ะ เราอยู่ตรงนี้เลยแล้วกันนะ โอ้โห เอางี้เลย อ่ะ โอเค โอ้โห สรุปคือแบบนี้เลยนะ อ่ะ โอเคครับผม อันนี้คือ <laughs> หกผู้เล่นชนะนะทุกคน อ่ะ เอาโอเค หนีจากสายฟ้า อ๋อ สายฟ้าแบบนี้สินะ เอ้ย มันจะมีแบบ โอเค อย่างนั้นอยู่นะ <laughs> อ้าว โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวนะ ทำไมมัน โอ้โห โอเค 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 เข้าใจ เข้าใจ อ่ะ เราต้องหนีจากสายฟ้านะทุกคน เหลืออยู่คนเดียวแล้วตอนนี้ อ่ะ โอเค อ่ะ อ๋อฮะ <laughs> คน โอเค เดี๋ยวก็ต่อเลยนะ อย่าตกและหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวาง โอเคครับผม เราจะต้องหลีกเลี่ยงจากสิ่งกีดขวางให้ได้นะทุกคน มา ไหนดูซิ มา ต้องหลบให้ได้นะ ตรงนี้เราอยู่ตรงนี้ก่อน โอเค แล้วเราก็มาตรงนี้ โอเคครับผม ทีนี้เราก็ มาตรงนี้ โอเค แล้วเราก็มาตรงนี้ โอเค แล้วเราก็มาตรงนี้ โอเคครับผม ตรงนี้มี โอเค เราต้องอยู่ตรงนี้นะ แล้วเราก็มาตรงนี้เลย โอเค แล้วทีนี้เราก็มาตรงนี้นะ มาตรงนี้นะฮะ โอเค โอเคครับผม โอเค สี่ผู้เล่นชนะ โอเค เราชนะแล้วนะผม มา ต่อไป หนีจากอาคาร โอเค เราจะต้องลงไปข้างล่างนะทุกคน มา ต้องรีบลงไปข้างล่างเลยนะฮะ ตรงนี้เราก็ลงไปตรงนี้เลยนะทุกคน เดี๋ยวเราลงไปเลยนะ โอเคครับผม มา รีบลงไปเลย ใช่ไหมอ่ะ ตอนนี้เราลงไปก่อนเลยแล้วกันนะ อ่ะ เฮ้ย ลงตรงนี้ โอเค มา เรารีบลงไปก่อนเลยนะ โอเค อ่ะ ต่อไป ดับเหรอ ต้องดับ <laughs> มา เดี๋ยวเราหาวิธีดับก่อนนะ ตรงไหนนะ เขาให้ดับตรงไหน ต้องขึ้นไปใช่ไหม มันตรงไหนอะทุกคน ผมไม่เห็น อ๋อ โอเค โอเค เข้าใจละ โอเค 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 เราต้องรีบดับนะ มา เดี๋ยวเราขึ้นไปเลยนะทุกคน อ่ะ แล้วก็ดับ ประมาณนี้ โอเค ตรงนี้ก็ เดี๋ยวขึ้นไปตรงนี้ดีกว่า โอ๊ย <laughs> ทำไมมัน ขึ้นไปตรงนี้เลยนะทุกคน โอเค อ่ะ เอา <laughs> อ่ะ ขึ้นไปเลย เฮ้ย ตรงนี้ ได้ไหม ไม่ได้ มันไกลไป โอเค อ่ะ ต่อไป โอ้ย โอเค ตอนนี้เราต้องหลบใช่ไหม โอเค เดี๋ยวเรามาตรงนี้ โอเคครับผม อ่ะ ต่อไปจะเป็นอะไร มาเป็นตรงนี้ โอเค เราอยู่ตรงนี้ต่อละ แล้วก็ตรงนี้ใช่ไหม โอเค อันนี้อะไรเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะ นี่เขาทำอะไรเนี่ย อ่ะ เรามาตรงนี้ก่อน เดี๋ยวนะ โอ้โห โอ้โห โอ้ย อะไรเนี่ย เดี๋ยว อันนี้คืออะไรอ่ะ เรามาอยู่ตรงนี้ละ มาอยู่ตรงนี้ก่อนเลยครับทุกคน แล้วก็มาตรงนี้ต่อ โอเคครับผม อ่ะ กดต่อเลย เครื่องดื่มลึกลับนั้นคืออะไร คืออะไรอะ ไหน ลองกินสิ อ้าว <laughs> โอ้โห โอ้ย อะไรครับเนี่ย โอเค ไม่เป็นไร อะไรกันครับเนี่ย ต่อ เตรียมพร้อม โอ้โห เอางี้เลยเหรอ <laughs> โอเค มา เราจะต้องแบบว่า นั่นนะฮะ โอ้โห ตอนนี้ยังเหลืออยู่หลายคนนะผม เดี๋ยวตอนนี้ดูแบบ <laughs> เราต้องนั่นก่อนนะ เราอยู่ตรงไหนดีนะทุกคน เอาตรงไหนดีเนี่ย เหลือกันอยู่3คนเหรอ ตอนนี้เหลือกันอยู่3คนนะทุกคน เราจะต้องหลบก่อนนะทุกคน หลบก่อนเลย ใดๆตอนนี้ขอหลบก่อนเลยนะทุกคน โอเค อ่ะ เราอยู่ตรงนี้ก่อนเลยไหม เราต้องอยู่ตรงไหนเนี่ยครับทุกคน เดี๋ยวนะ โอ้โห อ่ะ เอา โอ้ย เหลือกันอยู่2คนแล้ว เหลือกันอยู่2คน ผมกับอีกคนน่ะ เดี๋ยวนะ เรา โอ้โห เอาแล้ว โห เราไปตรงนั้นละ เราไปแล้ว โอ้โอเค จับของขวัญ คืออะไร จับของขวัญคือยังไงอะ จับของขวัญเนาะ คือยังไงครับทุกคน จับของขวัญคือแบบไหนนะ อ๋อ ของขวัญแบบนี้ โอเค เข้าใจ เข้าใจ ผมเข้าใจละ แล้วอันนี้คืออะไรเนี่ย <laughs> อ่ะ เราต้องจับของขวัญนะฮะ อ๋อ จับของขวัญ มา โอเค ได้หนึ่งแล้ว โอ้โห แต่มันก็นั่นอยู่นะ ต้องจับ โอเค ได้สองละ ได้สอง ได้สอง นี่ นี่ ตรงนี้ ตรงนี้ครับทุกคน ตรงนี้ เราจับเลย ได้สามละ ได้สาม โอเค อ่ะ เอาตรงนี้เลย ได้สี่ โอ้โห แปดของขวัญ โอ้โห โอเค มาต่อเลยนะทุกคน หลีกเลี่ยง โอเค ต้องหลีกเลี่ยงนะทุกคน ไหนดูซิว่ามันอยู่ตรงไหน อ๋อ นี่ไง ผ่านไปแล้ว ผ่านเราไปแล้ว โอเค ผ่านไปอีกอัน โอเคครับผม อันนี้ไปอีกอัน โอเค มีอันไหนอีก อันนี้ด้วย <laughs> โอเค ไปละ แล้วก็อันนี้ด้วยใช่ไหม โอเคครับผม ไปละ มีอันไหนอีก เฮ้ย อันนี้ด้วย อันนี้ด้วย โอ้ มีหลายฝั่งเลยนะ ต้องดูให้ดีๆนะทุกคน โอเค มีฝั่งนี้ละ แล้วก็มีฝั่งนี้ด้วย อ่ะ ฝั่งนี้ด้วย อ่ะ โอเค โอ้โห โอ้โห โอเค อุ้ย อุ้ย โอ้โห โห มันก็น่าอยู่นะทุกคน มีสามผู้เล่นรอดชีวิตนะผม อ่ะ วงแหวนให้มากที่สุด โอเค อ่ะ เออ เอาตรงนี้เลย โอเคครับทุกคน โอเค ตรงนี้ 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 แล้วก็ตรงนี้ อ่ะ โอเคครับผม เราได้ 11 อันนะ ไหนดูซิว่าจะมีคนได้กี่อันนะ มา อ๋อ 16 คะแนน โอเค 16 คะแนน ต่อเลยนะทุกคน หลีกเลี่ยงอีกแล้ว เราอยู่ตรงไหนเนี่ย เดี๋ยว ผมอยู่ตรงไหนเนี่ย อ้าว โอเค ผมมองไม่เห็น อ่ะ แต่ตอนนี้ผมเห็นละ อ่ะ เราอยู่ตรงนี้สินะ โอเคครับผม เหลืออยู่หนึ่งคนอีกแล้ว <laughs> โอ้โหย อันนี้คืออะไรเนี่ย อ่ะ โอเคครับผม ไหนดูซิว่าต่อไปคืออะไร โอเค ผู้ควบคุมสินะ อันนี้คือผู้ควบคุม โอเค ต่อไป ทำภารกิจให้สำเร็จ โอเคครับผม เราต้องทำภารกิจสินะ ภารกิจอะไรเนี่ย มา ต่อเลยแล้วกัน อันนี้เราก็เดินไปเลยนะทุกคน โอเค อ่ะ ไหนดูซิว่าต่อไปขึ้นไปข้างบน ขึ้นไปข้างบนเหรอ ขึ้นไปข้างบน อ่ะ เราต้องขึ้นไปข้างบนนะ แล้วนี่คืออะไรเนี่ย เดี๋ยว อันนี้คืออะไรเนี่ย โอเค อ๋อ อันนี้คืออะไรเนี่ย โอเคครับผม อ่ะ ตอนนี้เราอยู่ข้างบนแล้วนะฮะ โอ้โห อันนี้คือ เดี๋ยวนะ อันนี้คืออะไรเนี่ย โอ้โห นี่เราอยู่ตรงไหนเนี่ย ทำไม อันนี้คืออะไร โอ้โห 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 โอเค เราอยู่ข้างบนแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราดูต่อไปเลยนะว่ามันจะเป็นอะไร ต่อไป โอเค กระโดดสินะ อันนี้ไม่มีอะไรมาก กระโดด <laughs> โอเค กระโดดเลย อุ้ย กระโดด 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 โอเคครับผม อันนี้ไม่มีอะไร ก็กระโดดไปเลย <laughs> มา กระโดด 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 โอเค กระโดดเรื่อยๆเลย อ่ะ ต่อไปจะเป็น ภูเขาไฟขนาดยักษ์ ระวัง อ๋อ โห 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 อะไรครับเนี่ย เดี๋ยวนะ โอ้โห โห ไม่ธรรมดาจริงๆ อะไรครับเนี่ย ภูเขาไฟ โอ้ย เราอยู่ตรงนี้ละ ทุกคนดูสิ อ่ะ โอ้โห อ่ะ เรียบร้อยละ โอเค เรา โอเค อะไรกันครับเนี่ย ไปอีกฝั่ง โอเค ไปอีกฝั่งนะทุกคน อ่ะ อันนี้เราก็เดินไปเลย โอเค ได้ละ อ่ะ ประมาณนี้ โอเคครับผม ทีนี้เราก็ข้ามมาอีกฝั่งแล้วนะ เดี๋ยวเรารอดูเลยนะว่าต่อไปจะเป็นอะไรนะ นี่เขาก็ข้ามกันมาแล้ว คว้าจำนวนขนม โอเค เราต้องหาขนมให้มากที่สุดนะ เราถึงจะเป็นผู้ชนะนะทุกคน มาเดี๋ยวเราหาเลยแล้วกัน ไหนดูซิ ไหนดูซิว่ามีไหนบ้าง ตอนนี้เราเจอหนึ่งอันแล้วนะ โอเค ตรงนี้ สอง โอเค เจอสองอันแล้ว อันนี้นี่นี่ สาม โอเคครับผม อ่ะ ต่อไป เฮ้ย อันนี้ สี่ โอเค เดี๋ยวเราลองหาดูเลยนะ อ่ะ อันนี้ โอเค ยัง อ่ะ โอเค ตอนนี้เรายังไม่เจอเลยนะทุกคน อ่ะ ไหนดูซิ โอ้ 9 คะแนน โอเค มา ต่อไปจะเป็นอะไร ต่อไปจะเป็นมินิเกมอะไรนะ อันนี้คือยังไงนะ เราต้องนั่นใช่ไหม อ๋อ โอเค เข้าใจละ ผมเข้าใจละ ไปแล้วครับทุกคน ไปแล้ว ผมไปแล้ว โอ้โห ตอนนี้ผมไปแล้วนะ ตอนนี้ไปเลย โอเค อ่ะ เราอยู่ตรงนี้แล้วกัน โอเคครับผม โอเค เราต้องออกจากตรงนี้ใช่ไหม อ่ะ ตอนนี้เรายังเหลืออยู่นะทุกคน อ่ะ ต่อไป อะไรเนี่ย อ๋อ โอเค อยู่ตรงนี้นะครับทุกคน โอเค โอเค <laughs> มา โอเคครับผม ต่อไป อ้าว โอ้โห อันนี้สินะ โอ้โห โอเค อยู่ตรงนี้นะครับทุกคน โห อะไรครับเนี่ย อ่ะ อันนี้อะไรเนี่ย เดี๋ยว อันนี้คืออะไร อะไรเนี่ย โอเค อ่ะ เดี๋ยว อันนี้คืออะไรอ่ะ โอ้โห ระวัง แต่ว่านั่นไปแล้ว อ่ะ กดที่ประตู กดที่ประตูยังไงอ่ะ กดที่ประตูแล้ว กดแล้วยังไงอ่ะ กดแล้ว กดที่ประตูคืออะไรอ่ะ กดที่ประตู ไม่มีอะไร อ่ะ เลื่อนลง อ๋อ เลื่อนลง <laughs> อ่ะ ก็อันนี้สินะ อ่ะ แล้วก็ลงไป ลงไปเร็ว ลงไปเลย ลงไปแล้ว <laughs> ประมาณนี้เลย โอเคครับผม ลงไปเลย แล้วลงไปจริงๆนะ อ่ะ โอเค ต่อไป เลือกข้าง ต้องเลือกสินะ อยู่ตรงนี้เลยแล้วกัน หวังว่าตรงนี้จะโอเค โอเค เราอยู่ตรงนี้แล้วกัน อ่ะ โอเค เอ้า <laughs> เราตรงนี้แล้วกัน มา โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่ามินิเกมต่อไปคืออะไร อยู่กับที่ อ่ะ เราอยู่กับที่ โอเค อยู่กับที่แล้ว เฮ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ โอ้โห เดี๋ยวนะ มันคืออะไรเนี่ย โอเค ต่อไป จัดส่งพิซซ่า 97 97 อันนี้เป็น 97 นะ โอเค โอเค นี่นะทุกคน เราต้องจัดส่งพิซซ่านะ อ่ะ พอจัดส่งเสร็จเราก็เป็นผู้ชนะ โอเคนะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะปิดคลิปแล้วนะทุกคน ก็เอาประมาณนี้แล้วกันนะ อ่ะ ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆ แล้วก็อย่าลืม ใครอยากให้เล่นแมปอะไร ใครอยากให้ทำอะไรก็สามารถบอกได้นะ ฝากติดตามช่องเรื่องซ่าๆแล้วก็ช่อง Tiewlod ด้วยนะทุกคน อันนี้อะไรเนี่ย เดี๋ยว อันนี้คืออะไรเนี่ย เอ้า อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะทุกคนก็เจอกันนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เจอกันนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย ไปละทุกคน